จะขึ้นมาแล้ว
ไม่กี่ตาไม่กี่ตา
เอาเลยคะ ถูไหมเดี๋ยวในนู้นไป
เอามีแต่ปีก
เอาเลยค่ะก็ได้ทำเลย
รอเนื้อรอเนื้อ
เอาอะไรคะ พี่หวังหมดแล้วพี่หวังเท่าไหร่จะดีเลย ค่ะอ่ายี่สิบจ้า อันนี้หกนะ อันนี้เห็นนะเดี๋ยวดูละ ซื้อทำแล้วติดมาไม่ใส่
ห้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่ะ อันนี้หกหกร้อยเย็นแล้วเหรอ ได้ไหมได้ค่ะ
อันนี้นะคะ
หมดเดี๋ยวนะ
นี่ที่เลยค่ะ
หมดได้อ่ะ อันนี้หอยคะ
เดี๋ยวเขาเรียกทราบว่า
พี่ก้อย อันนี้ก้อยคะใส่นั้นหยิบได้นะก้อยก้อยชิ้นหนึ่ง อ๋อพรุ่งนี้ที่ถึงค่ะ เอาเรื่อง เดี๋ยวที่บอกนะ
เลือกตามห้องอ่ะ
เนื้อ สามห่อ สี่ห้าห้า ห้าห้า
สาม
ในกระทะที่ขึ้นนะคะกระทะที่ขึ้นนะ
ร้อยเจ็ดนะ
ค่ะ
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
เนื้ออะไรมันน่ะออกมาจ้ะ
ร้อยสามมันไม่ใช่ร้อยเจ็ดนั่น
ร้อยอะไรอ่ะ สามชิ้นเหรอ
ร้อยสามสิบ ร้อยสาม ร้อยสามเอาตังค์มาทำร้อยสามค่ะร้อยสามทั้งเพน
ดูเลย
อ้าวก็จะลืมค่ะก็จะลืมร้อยสามสิบแกงถุงเนื้อเดี๋ยวไก่ยังร้อย
สี่ชิ้นมันถูกต้อง
เอาเหนียวเหรอคะ
เดี๋ยว
สี่
ไหม
ฮะ
หมูตอนที่ไม่ค่ะหมูตอน
หมู หมูยังไม่ได้ลงเลยค่ะ อันไหนสี่
สามไม่ได้สี่
เหรออันนี้ด้วยเหรออันนี้ของใครนี่
ค่ะค่ะค่ะ
พรุ่งนี้เอาไหมป้าเอา สี่ว่า เอาให้แน่
อันนี้อะไรขนาด
เอาห้าเอาสี่
เป็นคลิป
โอ้ไม่ทันโรงเรียนนะแบ่งให้โรงเรียน แบ่งให้โรงเรียนต้องมาเทเหรอเอาเดี๋ยวไม่ไม่ห่อใหญ่ไปเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ไม่เอาการนะคะไม่กะจะ
จะไปกินกับทุเรียน
อันนี้เหรอคะอันนี้เหรอ
ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
แบ่งแบ่งให้โรงเรียน
อ๋อได้ได้
ไก่สักชิ้นดีกว่า
โรงเรียนเอาห้าชิ้นกันนึงเจ็ดร้อยชิ้นค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง
อ่ายี่สิบห้า สามสิบสี่
ครับ คนรุมครับคนรุมไก่ทอดสิบบาทที่ตลาดนาสารตลาดเช้าอ่ะคนรุม
อันนี้กี่บาท